สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลัก10ล่างนะครับชุดที่ 1 สูตรที่ 1 ใช้หลักร้อยนะครับผมนะหน่วยบนหน่วยบนแล้วก็บวก 6 คงที่บวก 1 คงที่นะครับใช้หลักร้อยหน่วยบนหน่วยบนบวก 6 คงที่แล้วก็บวก 1 คงที่สถิติตั้งต้นนะครับ17 มกราคม66นะครับสถิติตั้งต้นเลยนะครับ สำหรับแถวแรกที่เราจะใช้นะครับผมนะเพราะว่าการดับของ แถวแรกหรือว่าหลัก แถวแรกนี่คือดับอยู่นะครับสำหรับแถวที่2นะครับก็จะมีการหลุดนะครับแล้วก็แถวที่3ก็จะมีการหลุดนะครับตรงนี้นะครับผมนะผมก็ ไปอย่างรวดเร็วนะครับผมนะวันที่17นะครับแถวแรกสังเกตแถวแรกนะครับผมนะดับ3มาที่4ดับ3มาที่9นะครับผมดับ6มาที่8นะครับ ดับ8มาที่5นะครับผมนะ16มีนาดับ0มาที่7นะครับ1เมษาดับ4มาที่9นะครับผมนะ16เมษาดับ3มาที่7นะครับ2พฤษภาดับ1มาที่6และก็8นะครับ ดับ8มาที่9ก็คือ16พฤษภานะครับผมดับ8มาที่9สำหรับ1มิถุนาดับเลข5ตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ